แบตเตอรี่หมด ไปเอาแบตเตอรี่ใหม่เลยไปเอาไอ้นี่ มาคุม หนาวเอ้ยหนาว ร้อนแล้วก็คันเพื่อนไปวันนี้ไปตัดรั้วหน้าบ้าน ลำบากหน่อยเด้อทางไม่ไอ พื้นมันไม่เสมอกัน ดู มันไม่เสมอกันยายต้องลงไป ดูดิ พี่หมื่น พี่หมื่นไปกวาดอยู่ข้างล่าง ตรงนี้มันยืนตัดข้างบนได้แต่ทางนู้นเนี่ยต้องลงไป งานเข้าต้อง ต้องลงไปข้างล่างนะ นี่ เดี๋ยวต้องลงไป งานเข้าเลย ยายเขาทำกันนะไม่ได้ถ่ายให้ดูด้วย พี่หมื่นกวาดอยู่ข้างล่าง ไปทีละนิดทีละนิดว้าย ยายได้ถ่ายให้ดูตามเมื่อกี้ตรงนี้ ดอกสีเหลืองๆนี่ ส่วนอันนี้นี่ อันนี้ก็ดอกสีเหลืองบานก่อนเพื่อนเลยนี่ ยายปลูกไว้พอดี ตรงนี้แต่ว่าก็ ถ้าไม่ต้องลงไปข้างล่างก็ดีนะไอ้ตัวนี้เนี่ยมันปิดหมดเลย แต่ว่ามันต้องลงไปตัดไอ้ตัวนั้นอ่ะดิ เดินเหยียบพังหมด เดี๋ยวต้นใหญ่ๆยายต้องลงไป ใช้ตัวนี้ตัดไม่ได้ต้องใช้เลื่อยอีกอันหนึ่งไปตัด แบตเตอรี่หมด ไปเอาแบตเตอรี่ใหม่เลยไปเอาไอ้นี่ มาคุม หนาวเอ้ยหนาว ร้อนแล้วก็คันเพื่อน มันนุ่นโอ้โหเพื่อนๆเอ้ย สองสามเมตรอะลงไปนะ สามเมตรได้อะ อย่างน้อยสุดอะนะ อันนี้ตัดแล้วนะเนี่ยต้นใหญ่ๆเดี๋ยวค่อยลากได้แค่ตรงนู้นมาตรงนี้อีก เดี๋ยวยายไปทำต่อ เนาะมันถ่ายคลิปให้ดูไม่ได้ ไปเพื่อนๆอ่าสิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วไปทำกับข้าวกินก่อน แบตเตอรี่หมดด้วยแหละเหลือแต่ตรงเสานั่นเดี๋ยวพาไปดูข้างล่าง เห็นไหมพวกนี้เราก็ได้ฟืนนี่ ปล่อยมันไว้นี่ ก็ได้ฟืนปล่อยให้มันโต นะ ฟืนซื้อเขาก็แพงนะเพื่อนๆ ยายเคยซื้อมาช่วงโควิดตอนนั้นทีหนึ่ง รถหนึ่งคันเล็ก คันเล็กนะ หมื่นกว่าบาทหมื่นสาม หมื่นสามนี่ใช้ไม่พอนะ บางคนนะบ้านใหญ่ๆถ้าใช้ หมดเป็นแสนอะ เฉพาะฟืนเฉพาะน้ำมันทำบางคนก็ใช้น้ำมันบางคนก็ใช้ฟืน นี่รถเข้ามา ตัด โอ้ย นี่ไง <laughs> เห็นไหม เนี่ยถ้าได้แบบอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างเดียวก็ดียายปลูกโอ้มันขึ้นเต็มเลยแต่ว่ายายต้องลงมาตัดรั้วตรงนี้ถ้ามันอยู่เขียวๆอย่างนั้นก็ ดี <laughs> นี่ นู่นตัดไปถึงนู่น แบตเตอรี่หมดพอดี ก็จะประมาณนี้นะคะ ยังไม่ได้ดึงไป อันนี้ดอกไม้นี่ ที่มันเหลือเหลืออยู่ที่ไม่ตัดก็คือดอกไม้ ดอกไลแลก เนี่ยได้แบบนี้ดีเลย เดี๋ยวยายจะปลูกเสริมเสริมไปนู่นอีกนี่ตัวนี้ เป็นดอกไม้ด้วยนะ ออกดอกก่อนเพื่อนเลย หน้าหนาวหมดหิมะออกดอกก่อนเพื่อนเลย อันนี้แบล็คเบอร์รี่นะนี่ ไป ทำกับข้าวกิน